สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยเช้านี้นะครับทาง Facebook Live กับ YouTube Live ของ myzegrain เช่นเคยนะครับเช้าๆก็มาฟังเรื่องของข้อมูลด้านสุขภาพที่มีประโยชน์กันสักครู่หนึ่งเพื่อจะได้เอาไปใช้ประโยชน์กับตัวท่านเองเพื่อที่จะได้เอาไปพิจารณาหรือเอาไปบอกต่อกับใครๆหรือจะเอาไปเปรียบเทียบกับชีวิตของตัวท่านเองที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้ว่ามีข้อบกพร่องอะไรหรือเปล่าในเรื่องของการดำเนินชีวิตวันนี้ผมพูดถึงเรื่องของเบาหวานแต่พูดถึงเรื่องของผู้ที่เขาประสบความสำเร็จของคนที่เป็นเบาหวานถ้านับจำนวนผู้ที่ผ่านเข้ามาในศูนย์ซีเกรนในช่วงเกือบ30 ปีที่ผ่านมานี้ก็เข้าใจว่าน่าจะมีประมาณไม่ต่ำกว่า 4,000 คนที่เป็นเบาหวานแล้วก็สามารถควบคุมโรคได้เรียบร้อยแล้วใน 4,000 คนนี้ก็ทุกวันนี้ก็ยังติดต่อกันยังแลกเปลี่ยนข้อมูลอยู่นะครับยังติดต่อกันยังทานอาหารผลิตภัณฑ์ของศูนย์ซีเกรนกันอยู่เป็นปกติอยู่เปรียบเทียบกับเมื่อตอนที่เขาป่วยเป็นเบาหวานแล้วมาหาผมที่ศูนย์ซีเกรนนี้นะครับหรือไม่ก็มาโทรศัพท์มาคุยกันแล้วก็แล้วแต่อารมณ์ใจต่างๆเปลี่ยนไปเยอะความเชื่อมั่นในตัวเองเปลี่ยนไปเยอะโดยเฉพาะยิ่งความเชื่อมั่นในตัวผมเองในตัวของศูนย์ซีเกรนก็เปลี่ยนไปเยอะเช่นเดียวกันเพราะว่าตอนแรกเริ่มเข้ามาด้วยความทุกข์นะครับเข้ามาด้วยความที่ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาสุขภาพต่างๆไม่สามารถแก้ปัญหาเรื่องเบาหวานได้ว่างั้นดีกว่าก็เป็นเบาหวานอยู่ส่วนใหญ่จะเป็นเบาหวานที่เป็นเรื้อรัง มีอยู่ประมาณสัก 10% ได้ที่เป็นเบาหวานแบบช่วงเริ่มต้นแล้วพอดีโชคดีที่ได้ทราบเพราะว่าไปตรวจร่างกายไปตรวจเลือดมาก็รู้ว่าเป็นเบาหวานในช่วงเริ่มต้นอันนี้ก็มีอยู่ประมาณสัก 10% 15% ประมาณนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่ที่มาหาผมเนี่ยส่วนใหญ่กินยาแล้วแล้วก็เป็นเบาหวานก็มาเป็นปีแล้ว3 ปี 5 ปี 10 ปี 20 ปีมีหมดนะครับทุกสไตล์ ทุกขั้นตอนของการเป็นเบาหวานผมพบมาหมดแล้วนะทุกขั้นตอนแล้วก็ได้ช่วยบุคคลต่างๆเหล่านี้ที่เป็นเบาหวานตื้นหรือลึกต่างๆหรือเป็นจนมีโรคแทรกซ้อนอื่นๆจนทุกวันนี้เขาประสบความสำเร็จจนกระทั่งผมจับทางถูกแล้วว่าทำอย่างไรถึงจะสามารถเอาเบาหวานอยู่ได้ด้วยหลักการทางด้านโภชนาการและการเปลี่ยนพฤติกรรมการกินใหม่เพราะการเป็นเบาหวานที่จะหายจากเบาหวานได้นั้นสิ่งเดียวที่จะต้องทำอย่างเข้มแข็งเข้มงวดคือต้องเปลี่ยนพฤติกรรมการกินต้องเปลี่ยนเลยเปลี่ยนอย่างไม่มีเงื่อนไขด้วยเพราะว่าคน 4,000 กว่าคนที่มาหาเราและประสบความสำเร็จไปเรียบร้อยแล้วนี่นะพวกนี้ไม่มีเงื่อนไขในการได้เปลี่ยนอาหารเปลี่ยนพฤติกรรมการกินเขายินดีเปลี่ยนเพราะว่าเขาอยากหายมีแต่บุคคล ที่เพิ่งเป็นเบาหวานต้นๆที่มาหาเราสีอีกสิที่ยังมีข้อสงสัยอยู่ว่าเปลี่ยนทำไมเปลี่ยนแล้วจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ต่างๆเพราะประสบการณ์ของการที่เป็นโรคเบาหวานของเขายังมีน้อยมากเพราะว่าเขาเพิ่งเป็นดังนั้นพอเขาต้องถูกบังคับให้เปลี่ยนอาหารเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการกินคนพวกนี้เริ่มมีปัญหาเพราะเราไปแตะต้องพฤติกรรมที่เขาเคยชินอยู่นี่ก็เป็นเรื่องปกติดังนั้นการแก้ไขคนที่เป็นเบาหวานเรื้อรังเฉพาะคนที่สนใจแล้วก็อยากจะแก้ไขจริงๆกับเรานะการเป็นเบาหวานเรื้อรังไปแล้วแก้ไขได้ง่ายกว่าสามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลเปลี่ยนแปลง ความรู้สึกเปลี่ยนแปลงอิริยาบถของเขานะได้ง่ายกว่าสำหรับคนที่เป็นเบาหวานหรือเป็นศิษย์เก่าเบาหวานที่เป็นแล้วหายแล้วต่างๆพวกนี้ก็ได้รับความชื่นชมมากจากทั้งบรรดาญาติพี่น้องแล้วก็ตัวเพื่อนฝูงต่างๆที่เขามีสังคมอยู่นะครับเพราะว่าเขาสามารถที่จะ break the pattern เปลี่ยนพฤติกรรมต่างๆของเขาได้ออกไปได้อย่างสิ้นเชิงอันนี้เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมมากสิ่งแรกที่เขามีความรู้สึกว่าเมื่อเบาหวานเขาลดลงยังไม่หายนะเพียงแต่แค่รู้ว่าลดลงรู้ว่าลดลงน้ำตาลสะสม ลดลงประมาณหนึ่งนะประมาณลงมาสักประมาณ 25% จากที่เขาเป็นอยู่โดยทั้งที่เมื่อก่อนนั้นไม่ลดเขาก็ยังมีความทุกข์อยู่เรื่องของเบาหวานแต่พอเราช่วยเขาได้จนกระทั่งน้ำตาลสะสมลงมาสัก 25% เท่านั้นแหละยังไม่มากเท่าไหร่เขาก็เกิดความชื่นชมตัวเองแหละมีความสุขกับตัวเองมีกำลังใจกับตัวเองขึ้นมามากทีเดียวแล้วนี่แหละครับก็จะเป็นเรื่องของพลังงานที่ต่อยอดเพื่อให้เขาสามารถที่จะดำเนินการควบคุมอาหารได้ต่อไปอย่างมีกำลังใจพวกนี้ปรากฏว่าไม่มีถอยท่านเหล่านี้ไม่มีถอยพอรู้ตัวนั่นแหละว่าเขาสามารถควบคุมเบาหวานได้เองโดยที่ไม่ต้องใช้ยาหรือยาลดไปครึ่งหนึ่งแล้วแต่น้ำตาลลงเรื่อยๆอันนี้เป็นสิ่งที่เขามีกำลังใจมากเอาอะไรมาฉุดก็ไม่ยอมแล้วตอนนี้เขาสามารถที่จะทำได้ควบคุมได้สามารถที่จะควบคุมน้ำตาลได้เองประพฤติปฏิบัติได้อย่างเข้มแข็งมากด้วยความเต็มใจสิ่งต่อมาที่เขาจะได้รับก็คือเรื่องของสุขภาพร่างกายแข็งแรงความกระปรี้กระเปร่าจะกลับมาทันทีเพราะคนเป็นเบาหวานเนี่ยมันเป็นเรื่องของน้ำตาลในเลือดสูงใช่ไหมมันก่อกวนสมองด้วยน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยทำให้สมองเรามึนชาไม่อยากจะทำอะไรไม่อยากจะนั่นนี่ดูโลกไม่มีความสดใสอยากจะอยู่นิ่งๆอยากจะอยู่เฉยๆไม่อยากจะทำอะไรแล้วแต่พอน้ำตาลลดลงไปน้ำตาลสะสมลดลงในเลือดมีน้ำตาลลดลงก็เป็นการเปิดสมองให้สมองเริ่มมีความกระตือรือร้นนะเริ่มมีความสดชื่นเริ่มมีความหวังทำให้ความคิดความอ่านของคนต่างๆเหล่านี้น้ำตาลลดลงไปเพียง 25% ก็รู้สึกว่าสมองเริ่มทำงานได้ดีขึ้นเยอะแล้วนะครับก็ทำให้เกิดกำลังใจความเป็นอยู่ต่างๆเริ่มเปลี่ยนแปลงไปพฤติกรรมต่างๆเริ่มเปลี่ยนแปลงไปสีหน้าสีตาต่างๆที่เคยหม่นหมองที่เคยอมทุกข์อยู่ก็เริ่มสดใสแววตาเริ่มปรากฏแล้วก็สุขภาพร่างกายก็เริ่มมีความกระปรี้กระเปร่าแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นยิ่งนับวันไปนับสัปดาห์ไปเขารักษาระดับของการควบคุมอาหารอย่างเข้มงวดอย่างที่ทำมาตลอดได้ดีน้ำตาลมันก็เลยก็จะเริ่มลดลงลดลงลดลงเพราะขณะนั้นน่ะตับอ่อนก็จะเริ่มแข็งแรงขึ้นตับอ่อนแข็งแรงขึ้นอวัยวะอื่นๆก็แข็งแรงขึ้นด้วยเมื่อทุกอย่างในร่างกายเริ่มแข็งแรงขึ้นความสดชื่นกระปรี้กระเปร่าความเบิกบานก็เริ่มก็ยิ่งมีทวีปริมาณเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นด้วยนั่นคือความสุขในช่วงต้นๆนะของคนที่เป็นเบาหวานหลายคนมาบ่นกับผมนะว่าตอนที่เริ่มมีน้ำตาลสะสมลดลงไปสักครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ยนะกำลังใจมาเต็มแล้วก็คิดย้อนไปถึงช่วงที่เขาเป็นเบาหวานช่วงที่เขารักษาแบบหลงทางผิดทางไปกินยาไปคนบางคนฉีดยาต่างๆแล้วก็นึกถึงชีวิตที่ หงอยเหงาเศร้าสร้อย ในช่วงนั้นปรากฏว่าเขาได้คิดเลยนะว่าเขาจะไม่มีวันกลับไปเป็นแบบนั้นอีกต่อไปในชั่วชีวิตนี้นะครับเพราะว่าเขาได้รับรสชาติชีวิตที่มันขมขื่นมากตอนที่ต้องกินยาต้องฉีดยาสมองมึนซึมนะครับแล้วก็ร่างกายก็สโลสเลดูไม่ค่อยมีกำลังวังชาต่างๆเลยนะงานการต่างๆก็ไม่อยากทำชีวิตก็อยู่เป็นวันๆไปงั้นแบบขาดกำลังใจมากพอน้ำตาลลดลงความสดชื่นของร่างกายปรากฏรู้ทันทีเลยว่าเบาหวานเขาเริ่มหายแล้วสัก 50% อันนี้กำลังใจมาเต็มกำลังใจมาเต็มความที่เขาจะต้องลุกขึ้นไปปัสสาวะบ่อยๆ3ครั้ง4ครั้งตอนกลางคืนก็ไม่ต้องอาการนอนหลับที่หลับๆตื่นตื่นแล้วหลับต่อยากก็สามารถที่จะหลับรวดเร็วยาวหรือตื่นกลางดึกก็ยังสามารถหลับต่อได้ไม่ยากนักนะครับก็ทำได้ทำให้การพักผ่อนของเขายิ่งเพียงพอนะครับเมื่อการพักผ่อนเพียงพอแล้วเนี่ยทำให้กำลังวังชาร่างกายเขาเริ่มสดชื่นขึ้นการสร้างเซลล์การซ่อมเซลล์การซ่อมอวัยวะการซ่อมร่างกายภายในร่างกายเขาดำเนินไปด้วยความอย่างมีประสิทธิภาพเต็มที่ นะทำให้ท่านเหล่านี้เริ่มสดชื่นแข็งแรงเริ่มมีความกล้าแข็งทางด้านจิตใจด้านอารมณ์อย่างยิ่ง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นทีนี้มาพูดถึงเรื่องอาหารการกินในเมื่อเขาสามารถเปลี่ยนแปลงและก็ปรับตัวมาได้จนกระทั่งเบาหวานหายไปครึ่งไปค่อนแล้วเนี่ยนะครับก็คงจะผ่านเวลาไปประมาณสัก2เดือนแล้วประมาณ2เดือน3เดือนเนี่ยเบาหวานก็จะหายไปสักครึ่งกว่าๆแล้วเกือบจะหายสนิทเลยอาหารการกินที่เขาปรับเปลี่ยนมาใหม่มาเป็นอาหารที่เขากินอาหารตามแผนของผมที่วางไว้ให้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาประทับใจมากเพราะว่าเขาเกิดความสะดวกเพราะอาหารทดแทนที่เราออกแบบให้เขาทานนะและเราผลิตด้วยเนี่ยนะครับให้เขาทานด้วยเนี่ยมันเป็นอาหารแบบชนิดชง รสชาติอร่อยหอมเอาไปกินแทนอาหารวันละ2มื้อเช้าเย็นทำให้เกิดความสะดวกในการเตรียมอาหารในการกินอาหารใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีเตรียมเสร็จทานเสร็จเรียบร้อยไม่ต้องไปวุ่นวายเข้าครัวเอาอาหารมาอุ่นหรือไปซื้อกับข้าวไปซื้อวัตถุดิบที่ตลาดมาทำมาผัดมาต้มมาทอดต่างๆไม่ต้องเลยมื้อเช้ามื้อเย็นเนี่ยทำให้เขามีเวลาว่างมากขึ้นทำให้เกิดความสะดวกคล่องตัวมากขึ้นอันนี้ก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของอาหารทดแทนที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อตอบสนองให้ผู้ที่เป็นเบาหวานเอาไปทานนอกจากเบาหวานหายแล้วเขายังได้ความสะดวกสบายด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่เขาพึงพอใจมากเมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อก่อนก็ต้องเสียเวลามากในการไปซื้อวัตถุดิบในการปรุงอาหารในการนู่นนี่นั่นแล้วก็เป็นอาหารที่ไม่ได้ช่วยให้น้ำตาลลดด้วยนี่คือสิ่งที่เขาได้คิดอันต่อมาก็คือเรื่องของความประหยัดปรากฏว่าผลิตภัณฑ์ของเราของซีเกรนที่ให้เขาทานแล้วก็ปรับตัวในการกินอาหารได้ถูกต้องทำให้เขารู้สึกว่าเขาประหยัดขึ้นเปรียบเทียบกับค่าใช้จ่ายเงินในกระเป๋าที่มีนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับตอนนี้เขาต้องไปซื้ออาหารทานเองไปทำกับข้าวกินเองต่างๆนะครับผ่านมาเงินใช้ไปเท่านั้นเท่านี้ต่างๆแต่พอเขาซื้อผลิตภัณฑ์ของศูนย์ซีเกรนไปแล้วก็เขารู้สึกว่าเงินในกระเป๋าเขามีเหลือเฟือเงินในกระเป๋าเขาเริ่มมีมากขึ้นนะนี่คือสิ่งที่เกิดความประทับใจอีกข้อหนึ่งดังนั้นสิ่งที่เขาเกิดความประทับใจทั้งหลายแหล่ทั้งปวงจากการที่เขามีความสำเร็จในการควบคุมน้ำตาลได้เนี่ยตั้งแต่เริ่มน้ำตาลลดลง ตั้งแต่เริ่มมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นสดชื่นขึ้นกระปรี้กระเปร่าขึ้นต่างๆนะครับแล้วก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆผ่านไปผ่านไปผ่านไปสัปดาห์2สัปดาห์เดือน2เดือนน้ำตาลลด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 พฤติกรรมที่เคยทุกข์ทรมานตอนที่เป็นโรคเบาหวานอยู่ก็หายไปปัสสาวะบ่อยก็หายไปคอแห้งก็หายไป หลับไม่ได้ก็หายไปปวดเนื้อปวดตัวก็หายไป นี่สำหรับคนที่เป็นเบาหวานลึกๆเป็นเบาหวานแห้งเกิดอาการปวดเนื้อปวดตัวเพราะว่าร่างกายสูญเสียกล้ามเนื้อไปเยอะนะนั่นคือส่วนที่เขาประทับใจนี่คือรางวัลนะครับนี่คือรางวัลชีวิตแต่หลายคนก็พลาดเหมือนกันนะบางคนที่พลาดไปแล้วมาหาผม แบบอายๆนะหรือบางทีไม่กล้ามากลัวอาจารย์ณัฐวัฒน์จะดุก็คือพอน้ำตาลลดลงมาตามโปรแกรมที่วางไว้อย่างชัดเจนเนี่ยปรากฏว่าเขาคิดผิดไปนิดหนึ่งคือเขาดันไปให้รางวัลกับตัวเองพาตัวเองพาครอบครัวไปเลี้ยงไปร้านอาหารไปกินเป็ดกินไก่กินหมูกินข้าวกินขนมกิน อะไรต่างๆเพื่อเป็นการฉลองฉลองฉลองไปฉลองมากลายเป็นติดนะเป็นการเป็นติดความอร่อยไปก็เลยกลายเป็นดึงเบาหวานกลับขึ้นมาอีกนี่คือข้อผิดพลาดของคนที่เป็นเบาหวานผมจึงเตือนเสมอว่าเมื่อท่านเป็นเบาหวานแล้วคุมน้ำตาลได้ดีแล้วน้ำตาลลดลงมาเป็นปกติหรือเกือบปกติเรียบร้อยแล้วเรื่องการให้รางวัลตัวเองในการไปเฉลิมฉลองอย่ามีเพราะการที่ท่านน้ำตาลลดลงสุขภาพเปลี่ยนแปลงต่างๆดีขึ้นเยอะนั่นคือรางวัลที่ดีอยู่แล้วเป็นรางวัลทำจากธรรมชาติที่ส่งให้ท่านอยู่แล้วเรียบร้อยแล้วท่านได้รับรางวัลไปเรียบร้อยแล้วไม่ต้องถึงขนาด เอาความคิดเดิมๆมาใส่อีกแล้วก็ไป พาตัวเองหรือครอบครัวไปกินอาหารอร่อยอีกนะครับอันนั้นไม่ต้องเพราะว่ามันเป็นความเสี่ยงแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้ทุกคนเลยนะคุมอาหารได้ดีนู่นนี่นั่นดีต่างๆดีต่างๆแต่พอไปกินนู่นนี่นั่นเป็นการให้รางวัลตัวเองปุ๊บสักพักหนึ่งน้ำตาลขึ้นมาใหม่กำลังใจตกเลย ตายแล้วเบาหวานกลับไปอีกแล้วเขาจะรู้สึกเหนื่อยใจอย่างยิ่งในการที่จะกลับไปปฏิบัติใหม่กลับไปควบคุมใหม่คนส่วนมากจะเป็นแบบนั้นแล้วก็คนที่พลาดพลั้งไปจากการให้รางวัลตัวเองแบบนี้นะครับส่วนมากนะส่วนมากจะหายไปเลยไม่กล้ามาหาผม ไม่ทราบเป็นเพราะอะไรทั้งที่สิ่งพวกนี้สามารถแก้ไขได้สามารถแก้ตัวได้ไม่ทราบเป็นเพราะอะไรส่วนมากจะหายไปเลยแล้วก็ไม่มาพบอีกเลยบางคนนี่หายไปเป็นปี2ปี3ปีแล้วอีท่าไหนไม่ทราบกลับมาโทรศัพท์มาคุยว่าผมพลาดไปหรือหนูพลาดไปตรงนั้นตรงนี้น้ำตาลคุมได้ดีแล้วตอนนั้นตอนนี้แล้วก็กลับไปกินอะไรอร่อยต่างๆเผลอเรอไปกินในความเผลอเรอไปกลับมาน้ำตาลขึ้นมาแล้วผมก็บอกว่าถามว่าเอาทำไมไม่รีบติดต่อกลับมาหรือจะมารีบแก้ไขหนูไม่กล้าหนูเกรงใจอาจารย์หรือกลัวอาจารย์ดุเอานั่นก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะครับน่าเสียดายดังนั้นวันนี้ผมพูดถึงเรื่องของความสำเร็จของคนที่เป็นเบาหวานเป็นรางวัลชีวิตชั้นเยี่ยมที่จะสามารถเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนจิตวิญญาณเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนนิสัยต่างๆให้กลายมาเป็นคนที่มีคุณภาพอีกคนหนึ่งในสังคมได้ นะจากการที่เขาสามารถควบคุมตัวเองได้อันนี้เป็นชัยชนะที่ต้องปรบมือให้นะครับต้องปรบมือให้เพราะว่าเป็นชัยชนะที่ไม่ได้ใครทำให้เขาทำเองเขาประสบความสำเร็จด้วยความสามารถด้วยการกระทำของตัวเขาเองอันนี้จึงเป็นสิ่งที่เป็นรางวัลที่น่าที่จะภูมิใจมากอย่างยิ่งนะครับนั่นคือสิ่งที่ผมก็ภูมิใจด้วยเพราะว่าอาหารของเรามีส่วนอย่างสำคัญอย่างยิ่งที่จะช่วยให้เขาได้พ้นจากโรคภัยต่างๆที่เป็นและไม่เฉพาะเบาหวานนะที่ค่อนข้างหายไปเพราะส่วนใหญ่คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยเขามีทั้งความดันด้วยใช่ไหมมีไขมันด้วยบางคนน้ำหนักตัวเกินด้วย บางคนเป็นเบาหวานมานานจนไตเริ่มเสื่อมด้วยไอ้โรคอาการข้างเคียงพวกนี้ค่อยๆหายไปด้วยนะครับมันจะค่อยๆเบาบาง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 หายไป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 จนกระทั่ง3โรค4โรค5โรคที่เป็นหายหมดเลยนะครับก็ใช้เวลาสัก4เดือนถึง7เดือนก็สามารถประสบความสำเร็จได้ดังนั้นไม่เฉพาะเบาหวานนะครับที่อาหารของซีเกรนสามารถช่วยได้พัฒนาได้แต่อาการอื่นๆที่เป็นอาการข้างเคียงเป็นอาการของโรคในกลุ่มเดียวกันเบาหวานความดันไขมันความอ้วนไตเสื่อมเป็นอาการในกลุ่มเดียวกันพื้นฐานมาจากปัญหาเดียวกันการแก้ไขปัญหาเป็นการแก้ไขปัญหาด้วยวิธีเดียวกันอาหารเซตเดียวกันการกินเหมือนกันบางคนเบาหวานไม่ได้เป็นแต่เป็นไขมันเป็นความดันก็มาหาก็จัดชุดอาหารเดียวกันกับเป็นเบาหวานนั่นแหละให้ไปทานแล้วก็พยายามให้กำลังใจถึงการปฏิบัติตัวอย่างมีความสม่ำเสมอนะบอกเสมอว่าอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะพยายามรักษาระดับการปฏิบัตินี้ไว้ให้คงที่คงเส้นคงวาสุดท้ายความดันก็หายไขมันก็ลดลงนะครับเพราะว่ามันเซตตัวเองไงอาหารที่เราเซตให้อาหารที่เราจัดให้ท่านเป็นอาหารชุดอาหารทดแทนเนี่ยมันเป็นเครื่องมือในการไปเซตร่างกายของท่านให้เกิดความสมดุลเรามีหลักอยู่2ประการในการรักษาโรคเบาหวานความดันไขมันไตเสื่อมหรือโรคอ้วนมีหลักการอยู่หลักๆอยู่2ประการคือ1เซตอาหารให้เป็นอาหารที่เกิดความสมดุลทางโภชนาการซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่หายากมากท่านผู้ชมที่ไม่ได้เรียนมาไม่ได้อะไรมา ไม่สามารถทำได้การจะผัดการจะทอดการจะปรุงอาหารในครัวเพื่อให้เป็นอาหารสมดุลหนึ่งมื้อเนี่ยทำไม่ได้ไม่มีทางทำได้เพราะท่านไม่ได้คำนวณสัดส่วนของข้าวที่หุงสัดส่วนของปลาของผักของเครื่องปรุงของน้ำตาลกะปิน้ำปลาซอสหมูเห็ดเป็ดไก่ต่างๆที่เอามาทำเป็นอาหารหนึ่งมื้อเนี่ยท่านไม่รู้ว่าโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันเกลือแร่วิตามินไฟเบอร์มันเท่าไหร่ใช่ไหมแล้วก็สารอาหารปลีกย่อยอื่นๆที่ท่านที่ร่างกายต้องการเช่นสารพวก phytochemical ต่างๆที่มีอยู่ในสมุนไพรเครื่องปรุงท่านไม่รู้เมื่อไม่รู้ก็ไม่สามารถสร้างอาหารสมดุลได้แต่ถ้าเผื่อเปลี่ยนจากการมาทำอาหารกินเองซึ่งไม่สมดุลและกินอาหารของซีเกรนเช้าและเย็นซึ่งเป็นอาหารสมดุลเพราะว่าผมคำนวณให้ท่านเรียบร้อยแล้วเพราะผมรู้ว่าธัญพืชแต่ละชนิดที่เราเลือกมาผลิตเนี่ยมันมีธาตุอาหารในนั้นอย่างละเท่าไหร่ซึ่งอาหารธัญพืชแต่ละชนิดมีธาตุอาหารไม่เท่ากันเหมือนกันแต่ไม่เท่ากันครบหมู่เช่นเดียวกันแต่ว่าสัดส่วนของสารอาหารต่างๆไม่เท่ากันจึงต้องเอามาคำนวณให้ได้สัดส่วนที่มันเหมาะสมรวมทั้งเรื่องของกรดอะมิโน ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งเป็นข้อที่2ที่จะทำให้ร่างกายของท่านนั้นได้รับการฟื้นฟูได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นคือเรื่องของการสร้างเป็นโปรตีนสมบูรณ์ในร่างกายแล้วเราก็ไม่มีเฉพาะกรดอะมิโนที่สร้างโปรตีนสมบูรณ์ต่างๆอย่างเดียวนะในเซตของกรดอะมิโนของเรายังมีกรดอะมิโนชนิดที่ใช้ในการขยายหลอดเลือดใช้ในการเพิ่มออกซิเจนให้กับร่างกายนั่นคือ L-arginine นะฮะเพื่อให้ไหลเวียนดีขึ้นเลือดไหลเวียนดีขึ้นเป็นการฟื้นฟูอวัยวะต่างๆได้ดีขึ้นไปอีกดังนั้นท่านจะมีทั้งโปรตีนสมบูรณ์ที่ฟื้นฟูเซลล์ฟื้นฟูอวัยวะอยู่แล้วท่านยังมีหลอดเลือดที่ขยายตัวเพิ่มขึ้นด้วยทำให้อวัยวะต่างๆได้รับการฟื้นฟูได้ดีขึ้นด้วยออกซิเจนเพิ่มขึ้นด้วยจากการสร้างออกซิเจนขึ้นมาจากกรดอะมิโนบางตัวอย่างเช่นตัว L-arginine เป็นต้นแล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งที่ใช้ในเรื่องของการควบคุมพลังงานพลังงานในร่างกายเกิดความเสถียรเกิดการดูแลกล้ามเนื้อที่ควบคุมด้วยประสาทอัตโนมัติให้แข็งแรงขึ้นแล้วเป็นการควบคุมไขมันควบคุมการสังเคราะห์ไขมันด้วยนั่นคือตัวทอรีนดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้จึงเป็นระบบของโภชนาการที่สมดุลไม่ใช่สมดุลอย่างเดียวด้วยนะสมดุลด้วยสร้างเป็นโปรตีนสมบูรณ์ได้ด้วยขยายหลอดเลือดด้วยเพิ่มออกซิเจนด้วยเพิ่มประสิทธิภาพของกล้ามเนื้อที่ควบคุมด้วยประสาทอัตโนมัติเช่นกล้ามเนื้อหัวใจกล้ามเนื้อที่อยู่บริเวณหลอดเลือดนะครับกล้ามเนื้อต่างๆที่เขาทำงานเองโดยระบบอัตโนมัติของร่างกายสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับจึงเป็นส่วนที่เป็นการเยียวยาที่ท่านที่ป่วยอยู่มีปัญหาสุขภาพอยู่ได้ประสบความสำเร็จซึ่งท่านทำเองไม่ได้งั้นอาหารต่างๆนี้ท่านไม่สามารถทำเองได้นะครับก็จึงเป็นอะไรที่ต้องพึ่งพาซึ่งกันและกันผมก็เลยสร้างโรงงานขึ้นมาสร้างผลิตภัณฑ์ต่างๆขึ้นมาปัจจุบันมี10ชนิดและผลิตภัณฑ์ของเรานะครับมีเซตอาหารมีชุดอาหารหลายชุดที่เป็นโปรโมชั่นพิเศษต่างๆให้ท่านเลือกแล้วก็ราคาถูกลงไปเยอะมากเลยเพราะว่าเรามีโปรโมชั่นพิเศษเพื่อช่วยเหลือเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีก็จะต้องพยายามช่วยเหลือกันให้สามารถมีกำลังในการซื้อไปรับประทานได้ด้วยโปรโมชั่นพิเศษหลายตัวหลายอย่างเป็น10อย่างนะครับโปรโมชั่นผมตอนนี้ที่จัดเป็นเซตนู้นเซตนี้เซตนั้นต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับดังนั้นวันนี้ผู้ที่เป็นเบาหวานความดันไขมันไตเสื่อมประสบความสำเร็จในการเยียวยาบำบัดเรียบร้อยแล้วเป็นหลายพันท่านแล้วนะครับนี่เป็นสิ่งที่ผมภูมิใจชื่นใจมากแล้วขอบคุณท่านเหล่านั้นที่ไว้วางใจนะครับแล้วก็สามารถที่จะยินดีที่จะปฏิบัติตัวตามแผนที่ผมวางแผนให้ด้วยไม่มีความต่อต้านหรือสงสัยใดๆยินดีเลยที่จะปฏิบัติตัวซึ่งผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เชื่อฟังนะครับแล้วก็ปฏิบัติตามจนผลออกมามันเป็นผลที่น่าภาคภูมิใจอย่างยิ่งก็คือหายจากโรคได้เลยบางคนกินยาอยู่ด้วยเบาหวานนะฮะแล้วก็ใช้อาหารควบคู่ไปด้วยเพราะว่าเป็นเบาหวานเป็นเยอะน้ำตาลสูงน้ำตาลสะสมตั้ง10กว่าอะไรเงี้ยกินยาอยู่พอเริ่มใช้อาหารของผมผมบอกว่ายาก็กินไปด้วยนะอย่าเพิ่งหยุดเพราะว่าช่วยอีกทางหนึ่งให้มันลงเร็วๆหน่อยพอกินไปด้วยอาหารของเรานะกินพร้อมด้วยกันนะพอเวลาผ่านไปผ่านไป น้ำตาลสะสมเริ่มลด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 ถึงจุดหนึ่งผมก็เริ่มบอกให้ลดยาอาหารของเรากินปกติแต่ให้ลดยาเพราะว่าไม่มีความจำเป็นต้องกินยามากเท่าเก่าเพราะน้ำตาลมันลงมาเยอะแล้ว นะครับก็ลดยาลงมาเรื่อยๆน้ำตาลก็ลงตามด้วยจนสุดท้ายยาไม่ต้องใช้น้ำตาลก็เป็นปกตินั่นหมายความว่าทุกอย่างในร่างกายเขากลับมาเป็นปกตินี่คือสิ่งที่เป็นกำลังใจทั้งผู้ป่วยเองด้วย ทั้งผมเองด้วยนะครับเป็นกำลังใจที่จะทำงานที่ต่อไปและผู้ป่วยเหล่านั้นก็ตั้งอกตั้งใจในการใช้ชีวิตในการสร้างสุขภาพของตัวเองให้แข็งแรงบางคนแข็งแรงมากขึ้นกว่าเดิมแข็งแรงมากขึ้นกว่าก่อนที่เป็นเบาหวานอีกนะครับเพราะว่าอาหารของเราเนี่ยซึ่งทานแล้วออกกำลังกายและบางคนออกกำลังกายเยอะด้วยนะกลายเป็นคนมีกล้ามไปเลยบึกบึนไปเลยซึ่งตอนก่อนที่เป็นเบาหวานไม่เป็นแบบนั้นนี่คือส่วนที่เป็นประโยชน์เพราะอาหารของเราช่วยเสริมสร้างสุขภาพของท่านในหลายๆมิตินะครับจริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะบำบัดอย่างเดียวแต่ก็ใช้เรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อใช้เรื่องของการดึงของเสียออกจากร่างกายได้มากนะครับคือในระบบขับสารพิษต่างๆทำงานได้ดีเยี่ยมและอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายซึ่งเป็นคุณสมบัติพิเศษของศูนย์อาหารของศูนย์ซีเกรนของเรานะครับดังนั้นบางท่านที่ฟังคลิปนี้แล้วเกิดความสนใจเพราะอาจจะเป็นโรคอยู่ก็เชิญได้เลยเพราะว่าเรามีประสบการณ์เยอะมากในเรื่องของโรคเบาหวานความดันไขมันโรคอ้วนแล้วก็เรื่องของไตเสื่อมอันนี้มาได้เลยเพราะเซตอาหารของเรานั้นพร้อมที่จะตอบสนองความต้องการของท่านในทุกๆมิติขออย่างเดียวคืออย่าดื้ออย่าดื้อกินอาหารตามที่ผมวางแผนให้แล้วอย่าดื้อเมื่อไม่ดื้อแล้วทำตามนั้นแล้วสุขภาพท่านจะดีวันดีคืนอันนี้ผมการันตีแน่นอนก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลอีกวันหนึ่งนะครับที่ให้ประโยชน์กับท่านผู้ชมเอาไปใช้เอาไปปฏิบัติจนประสบความสำเร็จได้ดีทุกๆท่านนะครับขอขอบคุณคุณรงกฎนะคุณรงกฎบุญสิริที่สวัสดีมาและท่านอื่นๆที่เปิดรับชมไลฟ์อยู่นะครับถ้าเผื่ออยากจะได้รับข้อมูลก็ฟังซ้ำนะฮะฟังซ้ำก็เป็นอะไรที่ฝากเอาไว้ให้กับท่านผู้ชมได้ใช้ประโยชน์เตือนต่อไป นะครับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ